มื้อเย็นของน้าวันที่ 10จะอาหารจานเดียวเนาะเป็นส้มตำใส่ หมูยอ อันนี้ที่เห็นนี่หนังไก่ทอดนะจ๊ะ แล้วก็มีปีกไก่จานเดียวเนาะ <laughs> แล้วก็ข้าวเหนียว ส่วนน้ำเนี่ย จริงๆแล้วน่าอยากกินโค้กใส่น้ำแข็งในแก้วไปแล้ว เอาโค้กหมดเลยได้เป็น น้ำเต้าหู้แทน เพราะ เออ ก็อร่อยดีอยู่นะ น้ำเต้าหู้ก็นะ ส่วนใหญ่เรากินน้ำเต้าหู้เนาะอยู่นี่ไม่ได้กินนมสดหรืออะไรสักเท่าไหร่ เดี๋ยวยังไงนะขอตัวไปกินก่อนแล้ววันนี้กินคนเดียวด้วยเดนนี่ไปทำงานต่างจังหวัดยังไม่กลับ แล้วก็เลยทำเผ็ดได้ตามใจปากตัวเองเนาะจริงๆแล้วเดนนี่อยู่ก็ทำเผ็ดได้แต่เขาก็กินได้อยู่ แต่เขาจะไม่ได้กินเยอะเหมือนน้าไง ก็ทำให้แบบว่า เหมือน เห็นแก่ตัวตัวน้านะ <laughs> เหมือนเห็นแก่ตัวที่แบบว่า จะชอบแบบกินเผ็ดจริงๆแล้วเขาก็ไม่เคยได้บ่นอะไรเนาะกินเผ็ดเดนนี่เขาชินกับการกินเผ็ดแล้วแหละ อ่ะยังไงขอตัวไปกินก่อนจ้ะ โอ้ ฝนตก ตกดอกใหญ่ซะด้วยนะ เอาฝนตกหนักๆไม่ใช่หิมะผสมลงมาด้วย เอาแน่เอานอนไม่ได้จริงๆ ฝั่งโน้นไม่ได้เลยวะ สวัสดีวันพฤหัสที่ 11จ้ะ ไป <laughs> เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะมีเรียนแต่ ปั๊มหัวใจเด็กแรกคลอดเนาะ จริงๆแล้วเราไม่ค่อยจะคือพวกน้าเองอ่ะไม่ได้ว่าจะต้องทำอะไรแบบนี้หรอก ถ้ามีทีมของ เด็ก ทีมหมอแล้วก็พยาบาลของเด็กแรกคลอดอะจ้ะ มาเนาะซึ่งหลายๆครั้งที่ ผ่าตัดฉุกเฉิน หรือว่า ใช้เครื่องช่วยดูดออกอะไรเงี้ยเราก็จะโทรบอกหมอ แผนกเด็ก อ่อนเด็กแรกคลอดก่อน เพราะว่าเขาจะได้มาเตรียมตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่หรืออะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่า เกิดฉุกเฉินมาจริงทุกอย่างปกติแต่พอคลอดออกมาแล้ว แล้วเด็กค่อนข้างที่จะ ไม่ขยับตัวหรือไม่ร้องอะไรเงี้ย เราก็ พยาบาลทีมผ่าตัดก็วิ่งไป พาเด็กแล้วก็พ่อของเด็กเนี่ยไปด้วยเนาะ ไปที่ ห้อง หัตถการ แล้วก็จะมีพวกเพื่อนๆหรืออาจจะรวมถึงตัวน้าเองด้วยที่อยู่ข้างนอกที่ไม่ได้อยู่ในห้องคลอดห้องนั้นแต่ เราอยู่กันข้างนอกก็อาจจะต้องไปช่วยเหลือเขาหรืออะไรอย่างนี้คนที่หมอและทีมเด็กจะมาเนาะ นั่นแหละก็เลยวันนี้ต้องไปเรียน แล้วไอเรียนน่ะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ วันนี้เป็นครั้งแรกที่แบบว่าพอไปเรียนการปั๊มหัวใจ ของเด็กเล็กเนี่ยเด็กทารกเนี่ยแล้วเขาจะ ถ่ายวิดีโอไว้ด้วยไงเพื่อที่จะเอามาไว้คุยกันว่า มีข้อผิดพลาดตรงไหนเราจะทำไงให้มันดีกว่านี้ไหมหรืออะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยแบบน้าไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่มันรู้สึกประหม่า มากินมื้อเย็นกับลูกสาวจ้ะที่ร้านอะไรแล้วนะ อ่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วกัน เนี่ย ร้าน The Solan Beef Noodle
Oxland.
ก็อุกลัน <laughs> อุกลันโซลัน <laughs> อุกลัน แล้วก็สั่งเครื่องเคียงมาเนาะ สวัสดีวันใหม่จ้ะ วันนี้วันที่ 12 เนาะ เออ เนี่ยนะออกมาหาซื้อกับข้าวแล้วก็เลยแวะกินมื้อเที่ยง มื้อแรกของน้าเนาะเพราะน้าพอเพิ่งตื่น เป็นซูชิ ส่วนของเดนิสเนี่ยเขาไม่หิวมากเขากินเป็นเทมปุระ อ่ะวันนี้ชวนเพื่อนบ้านชวนครอบครัวมากินหมูกระทะเนาะแต่ว่าธีมหมูกระทะเลยมีข้าวผัดกระเทียม อันนี้เพื่อนเอามาก้างกุ้ง แล้วก็มียำ ถือเป็นว่าฉลองให้นี่เลย มื้อเย็นของน้าที่ทำงานจะเป็นพายปลาแซลมอนกับผักโขม อันนี้ซื้อมาจ้ะซื้อจากของโรงพยาบาลนี่แหละ โคตรยังแพงอ่ะ อันนี้ราคา 125 Swedish crown เนาะ จ้ะสวัสดีวันที่ 14ค่ะวันนี้ลมก็แรงฝนก็ตกเมื่อวานวันสงกรานต์เนาะนะก็ลืมไปเลยอ่ะ เพิ่งจะได้โทรคุยกับยายอ้วนวันนี้ว่าสวัสดีสุขสันต์วันสงกรานต์เอออ่ะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะจ๊ะในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเทศกาลหรือไม่เทศกาลแต่ตอนนี้นะต้องไปทำงานก่อน สวัสดีวันจันทร์ที่ 15จ้ะไปเดี๋ยวนะเนี่ยนัดหมอฟันเอาไว้นะด้วยว่าฟันตรงหัวมุมตรงเนี้ยมันโยกเนาะจริง ๆ มันโยกมาสักพักแล้วแหละ เออ <coughs> แต่ว่ามันไม่ได้ปวดไง แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว สักเมื่อวันพุธพฤหัสโอ้ปวดมากแบบเคี้ยวอะไรไม่ค่อยได้เลยกินข้าวไม่อร่อยดูสิเป็นสิวด้วยแล้วทีเนี้ยก็เลยโทรไปนัดหมอฟัน หมอฟันเขามีเวลาให้วันนี้วันจันทร์นะตอนเที่ยงตรงเดี๋ยวเดนิสเนี่ยเขาขับรถไปส่งให้ แล้วตัวเขาเองมีนัดกับหมอเหมือนกันตอนบ่ายโมง ฟันน้าเนี่ยไม่ได้มีผุนะจ๊ะน้ามีปัญหากับเหงือกถอนไปแล้วหลายซี่ที่ถอนด้วยฟันมันโยกน้าบอกอยู่บอกไม่ต้องเก็บ ถอนออกไปเลย <laughs> เออเพราะว่าเก็บไว้ก็ไม่รู้ว่าจะปวดอีกเมื่อไหร่ไงเอาเดี๋ยวไปดูว่าวันนี้เขาจะทำอะไรให้นะน้าคิดว่าจะบอกเขาบอกหมอว่าให้ ใส่เหล็กดัดฟันด้านในอะ retainer เหมือนฝั่งนี้ได้ไหมโดยที่ไม่ต้องไปผ่าตัดเพราะคราวที่แล้วเนี่ย หมอที่เป็น เฉพาะทางด้านเหงือกโดยเฉพาะเนี่ย เขาผ่าตัดให้น้าก่อนแล้วก็ให้หมอฟันของน้าเนี่ยใส่เหล็กดัดฟันให้ข้างในเนาะ retainer ข้างในให้ ครั้งนี้น้าว่าจะถามว่าใส่ รีเทนเนอร์ข้างในเหมือนข้างนี้ได้ไหมโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดจะได้ไม่ต้องเสียเงินค่าผ่าตัดไง ที่เขาใส่เนี่ยเพื่อว่าจะได้ ช่วยพยุงเอาไว้ เดี๋ยวดูว่าหมอเขาจะว่ายังไงบ้างนะ ดูดิวันนี้อากาศดีดีมีแดดแต่ลมแรงเนาะ สรุปแล้วหาหมอฟันจ้ะเดี๋ยววันศุกร์กลับไปหาใหม่นะด้วยว่าจะต้องไปหา tandhygienist ให้เขาทำความสะอาดตรงนี้ก่อนตรงที่เป็นปัญหา เสร็จแล้วเนี่ยก็จะพิมพ์แบบฟัน แล้ว ก็คิดว่าน่าจะใส่ retainer ข้างในแล้วนะไม่ได้จะรู้เลยนะว่าไอ้ retainer ที่ใส่อยู่ฝั่งเนี่ยมันหลุดหายไปซึ่งหายไปตอนไหนก็ไม่รู้นะก็เอาลิ้นแตะๆมันอยู่นะมัน ก็มีอะไรอยู่นะ แต่ทีเนี้ยมันไม่มีแล้วอ่ะสงสัยนะกินเข้าไปแล้วอ่ะเพราะมันเป็นเหล็กที่บางๆมากเนาะ เฮ้ยแล้วถ่ายท้องออกไปยังอ่ะก็สำคัญ หรือเหล็กมันค้างอยู่ในนี้ เฮ้ย อะยังไงก็แล้วแต่ เดี๋ยวกลับไปหาใหม่วันศุกร์เนาะ หมดไปเท่าไหร่แล้วกับปากนี้ ปากไม่ได้หมาด้วยนะ เดี๋ยวจะเสียค่าปากเนี่ยเยอะอยู่ ก็เดี๋ยวนะเนี่ยใกล้ถึงบ้านแล้วแล้วเดี๋ยว คงจะหากับข้าวเก่ากิน แต่นิดเขาเดินไปนู่นแล้วนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะหยุดอีกวันหนึ่ง เฮ้ยลืมเล่าให้ฟัง ว่าเมื่อวันที่10ที่ผ่านมา เล่าไปยังวะ ว่า พ่อวัย39โดนยิงหัวต่อหน้าลูกวัย12ด้วยว่า แก๊งเด็กต่างชาติ ทักหาคุยกัน ค่อยเล่าแล้วกัน เพราะว่าเรื่องมัน ยุ่งยากนิดนึง นะก็เล่าไม่ค่อยจะถูกเพราะเป็นคนที่เล่าอะไรไม่ค่อยจะรู้เรื่องด้วยไอ้ เดี๋ยวเตะแม่งเลย ไส้กรอกอีสานมื้อเย็นจ้ะของเพื่อนเพื่อนเอามาปิ้งย่างวันก่อนแล้วไม่ได้ทำเนาะ ก็เลยวันนี้เอามาปิ้งย่างเดี๋ยวจะถามเขาว่าเขาจะเอาบ้างไหม อันยา ปัปปะ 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 Kan du säga pappa? เฮ้ย Pappa Säga pappa. เอ๊ะ เอ๊ะ pappa อะไรของตัวเองเนี่ย ไอ้ยารีดผ้าต่อก่อนถ้างั้น
อันนี้ไม่ใช่แบมบี้นะ
พากันมากินอาหารข้างนอกจากก่อนหลานสาวกับลูกสะใภ้กลับบ้านนะ
ไม่กินกระดาษนะคะ
ก่อนอัญญากับพนยจะกลับบ้าน <laughs> มาแล้วอาหารเรียกน้ำย่อยของน้าเป็นโทสกอแกนเนาะคนอื่นเขาไม่ได้เอาน้าเอาคนเดียว อืม อันยากิน citron เลมอนเลมอน
อร่อยไหม
โอ้โอ้
อ๋ออ๋อเช็ดให้เช็ดให้
เอาเลมอนทาหน้าโอ้โหหน้าใสเลยทีนี้เดี๋ยว หน้าใสเลยเดี๋ยว
โอเคโอเค
อือหือ โอ้
ไหนเอาใหม่สิ กินอีกไหม
เอ้ยเอาเข้าทั้งอันเลยเหรอมันไม่ใช่แตงโมไหมล่ะ ฮะโอ้ย
เปรี้ยวแต่ก็อยากไปต่อ
อืมอือหือ
อืม
อืม
อร่อยไหม
มันจะแซ่บอะเนาะ <laughs>
เจ็บลิ้นเลยอ่ะ
อืม
เปรี้ยวเจ็บลิ้นเลย
มาแล้วอาหารของเดนิสเนี่ยเป็นฮารุมิสลัดนะ ก็เป็นเนี่ย ฮารุมิเป็นเนี่ยชีสอะ แล้วนี่ของอัญญาไอของอัญญากับอาโนเป็นจะลักพลังสเตียน
นะคะ
Tack så mycket
ชกู ตั้งแต่
ส่วนของน้าเองเนี่ยเป็น
จ้ะจ้ะ
เนื้อ
จ้ะ
สเต็กนี่เอง
จ้ะ
แล้วก็มาด้วยกันกับ pommes
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแว่นตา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 
อ่ะ อัญญา
นี่นี่นี่
ร้อนป่ะไม่รู้แต่ว่า
มามา มาย่าให้ทักค่ะขอบคุณด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทักค่ะเคนหมดลูก